Let me talk to him. Let me talk to him.
ก็สวัสดีนะครับ เฮ้ย สลามก็พบอีกครั้งกับสลาม เอ้ย ไม่ใช่ซีอาร์คอปเปอร์รีวิวครับ อันนี้จะมาสอนสร้างประตูไป The End หรือประตูมังกร ก็เริ่มสร้างได้เลยครับ สิ่งต้องการที่ผมเอามานะครับ ไออันนี้ อันนี้นะครับ หาจากช่องอันนี้ ทำยังไงไม่รู้ผมลืม อันนี้ก็ถ้าใครจะสร้างโหมดสวรรค์ก็หาได้จากที่ผมบอกไว้นะ อันนี้ก็อันนี้ อันนี้ โอเคค่ะได้ แล้วเราก็มาวาง มันเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพของโต๊ะ enchant อย่างนี้ปั๊บ แล้วก็ใส่ลูกตา Enderman เข้าไป น่าไม่ต้องคูดเข้าไปแล้วค่ะครับ นี่ครับ The End อ้าวกำแม่งเกิดที่ไม่ดีด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมหมดสร้างสวรรค์นะครับ ผมจะบินไป ในโลกนี้ก็มีแต่ Enderman นะครับ เห็นมังกรดำอยู่นี่ไง ตีมัน ตีมัน ตีมันให้ตายนะครับ จะเกิด ก็จะเกิดการ The End พลังมังกรก็อยู่ข้างบนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ หน้าจอของ Minecraft เนี่ยนะครับ พลังมังกรดำ อันนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษา ถ้าปรับเป็นภาษาอังกฤษ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ อังกฤษ อังกฤษนี่ไง มันก็จะพูด Ender Dragon นะ โอเค ก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ สี่เกมที่ดี เจอปืนครับ